สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม YouTube ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสนะครับ อยู่กับ พี่นัทนะครับ เกษตรเมืองช้างนะครับ ก็ได้มาอยู่ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ มีน้องนะครับ มีน้องที่ได้มาหาข้อมูลในการขุดโคกหนองนาเนาะ
ใช่
ก็พี่นัทเป็นคนชวนมาดูว่า น้องเขาอยากจะทำโคกหนองนาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี แล้วก็ น้องก็ได้เดินดูแล้วเมื่อกี้ว่าเอ่อ ในความคิดของน้อง เอ่อคิดยังไงถึงได้ได้อยากทำโคกหนองนาอะไร อ๋อ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ
แนะนำตัวกันอืม
อ่าชื่อโบนะคะตอนนี้ก็
ครับ
อ่า ค้าขายอยู่ที่กรุงเทพเนาะ
ครับเป็น
เออมีความคิดวางแผน
ครับ
ที่จะกลับมาทำ โคกหนองนาที่บ้านนะคะทำให้พ่อ
ครับ ครับ
อ่าเราจะได้กลับมาดูแลพ่อแม่ด้วยในอนาคต
อ่านี้คือ
ก็ตอนนี้ก็กำลังศึกษาดูงานเรื่อยๆอยู่ค่ะเรื่องการออกแบบพื้นที่การจัดการน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็พยายามดูหลายๆที่เพื่อเป็นแนวทางในการออกแบบพื้นที่ของเราเนาะ
ครับ
ก็ที่นี่นะคะออกแบบพื้นที่ได้ลงตัวดีนะคะ เรามาดูงานจริงแล้วเห็นภาพมากขึ้น
ครับ
เอ่อเรื่องการจัดการน้ำธนาคารน้ำใต้ดิน เรื่องระบบน้ำหมุนเวียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคค่ะ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าชอบค่ะชอบ
ชอบ <laughs> เคยได้ชมแต่ใน YouTube เนาะวันนี้ก็ได้มามาดูของจริงเนาะพี่นัทเนาะ
ใช่
ใช่ใช่วันนี้ได้มาดูของจริงนะครับได้มาเจอเจ้าของจริงเลยนะครับ
ครับ ครับแล้วพี่นัท คิดยังไงบ้างครับที่เอ่อได้พี่นัทก็ เอ่อเดินไปชมไปถ่ายของคนอื่นเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่
เอ่อ
คือของผมเนาะผมก็จะเป็นคนรุ่นใหม่เหมือนกันเนาะก็คือแต่ก่อนทำงานประจำนะครับได้ออกมาจากงานประจำแล้วตอนนี้ออกมาได้สองปีนะครับมาลุยเรื่องการเกษตรนะครับ
ครับ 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 ครับ
อันดับแรกเลยคือเราปลูกมะเดื่อนะครับทีนี้เราทำไปทำมาพอเราได้มาอยู่บ้านอ่ะเราเราไม่อยากแค่เชิงเดี่ยวนะครับเพราะว่าอนาคตเผื่อคนมีเยอะ อ่าราคาก็ถูกนะครับฉะนั้นผมเลยเลือกที่ทำผสมผสานนะครับก็ปลูกหญ้าหวานปลูกพืชผักผสมผสานปลูกไผ่ต่างๆให้มันหลากหลาย นะครับทีนี้เราก็มีช่องทางตลาดคือเราทำ YouTube นะครับผมก็เดินถ่าย
ครับ
YouTube ทำเรื่องเกี่ยวกับแนวการเกษตรนะครับมาเผยแพร่
เรื่องเรื่องเอ่อรายได้ตอนนี้มีอะไรรายได้เข้ามาเอ่อ
รายได้
ในส่วนของเราบ้างครับ
ก็มีมะเดื่อมะเดื่อฝรั่งผมจะขายกิ่งตอนกิ่งละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ตอนนี้ออเดอร์แต่ละเดือนก็ประมาณหนึ่งร้อยกิ่งต่อเดือน
โอ
ขั้นต่ำนะครับ
้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนี่
มันก็ทำเรื่อยๆแล้วก็อย่างหญ้าหญ้าเป็นช่วงๆนะครับอย่างช่วงนี้ช่วงทำนามันก็จะเริ่มน้อยแต่ช่วงที่โควิดนะครับช่วงนั้นขายได้เยอะเลยตัดไม่ทันในช่วงนั้น
<laughs> เออ ระหว่างช่วงที่เราทำงานเอ่อบริษัทกับเอ่อออกมาทำเองมันเป็นยังไงบ้างครับในความรู้สึก
มันต่างเลยครับผมทำงานกับโรงงานเราก็ทำให้เขา นะครับวันๆก็อยู่แต่ในโรงงานนะครับ
อ๋อ
ผมชีวิตอยู่ในโรงงาน
ครับ
แต่พอเราออกมาทำสวนเรามีความสุขมากขึ้น เราได้อยู่กับครอบครัว
ครับ
เรามีอิสระมากขึ้น เป็นนายของตัวเอง เราอยากทำอะไรเราก็ทำนะครับ
ครับ
ก็ทุกวันนี้มีคนมาศึกษาเรียนรู้เรื่อยๆนะครับ เราก็ทำให้เห็นว่าเราเรียนจบมาเรามาทำสวน
ครับ
ไม่ใช่ว่ามาจบทั้งสูงมาทำสวนแล้วไม่มีไม่ได้เรื่องอะไรเลย แต่เราทำให้เห็นว่า
ครับ
เราสามารถทำได้ เรามีตลาด เรามีคนมาเรียนรู้งาน เราก็เดินงานเรื่องสังคมมีอบรมมีอะไรต่างๆได้
ครับ แล้วตอนแรกๆเอ่อมีกระแสอะไรบ้างไหมที่ <laughs> ต่อต้าน
มีครับผม เรียนจบหนังสูงอย่ามาทำเกษตรทำไม ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เรียนครับ
<laughs> ครับ
อ่าจะไปเรียนทำไมเกษตรให้ลุงสอนให้ก็ได้
อ่า
นะครับ แต่คือเรามุ่งมานะเนาะเราเรามาทำจริงแล้ว
ครับ
เราก็ต้องทำให้เห็น
เรามีมีจุดมุ่งหมายปลายทางเนาะเหมือนน้องเหมือนกันเออทำไม
ใช่ใช่
คนเอ่อวัยรุ่นทำไมถึงอยากทำ
ใช่ทำไมสนใจ
อ่าทำไม
ใช่
ก็ตามศาสตร์พระราชาเนาะ
ครับ
เออ คืออยู่กรุงเทพค่าใช้จ่ายมันเยอะค่ะ
ใช่
คือถ้าเราได้มาทำตรงนี้เราสามารถทำเกษตรผสมผสาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออมันได้หลายอย่างเนาะ มันมีเวลาเป็นของตัวเอง มีเวลาอยู่กับครอบครัวค่ะ
ครับ
เออมันอาจจะไม่ใช่เงินทองมากมายเนาะแต่มันอาจจะเป็นความสุข
ครับ ความสุข
เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่ออาจจะเขาเรียกว่าเอ่ออย่างน้อยเราก็ได้เอ่อบริโภคเอง
ใช่ปลูก
ใช่ค่ะ
โดยที่
เองขาย
ปลูกเอง
แบบว่า
เอง
กินเองขายเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบว่า ไม่ต้องซื้อ
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกอย่าง เอ่อผัก ในสวนในไร่ของเราปลอดสาร
ครับ ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เพราะว่าเราปลูกเองดูแลเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ อืม
ทุกวันนี้คนหันที่จะปลูกบริโภคเองมากขึ้น
นี่ครับ
คนหันสนใจที่ปลูกผักอินทรีย์มากขึ้น เพราะว่าดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ
ครับ
เราจะเห็นทุกวันนี้คนเป็นโรคหลายอย่างเลย ว่าผักผักทุกวันนี้ก็เจอแต่สารเคมีเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็อยากให้เน้นเรื่องการปลูกผักอินทรีย์นะเพราะว่าเราจะได้กินผักที่ปลอดภัยต่อตัวเองนะครับ
ครับ นะครับ นี่ก็ มีแต่คนรุ่นใหม่เลยนะครับที่อยากทำเกษตร <laughs> ดูไว้นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังมาศึกษาในเรื่องการขุดโคกหนองนากับเอ่อ ผมเองนะครับผมเองก็ในฐานะที่เป็นคนขุด
ครับ ครับ
ก็ผมก็ได้เก็บข้อมูลมาเหมือนกันยังขุดสระแบบไหนให้เก็บน้ำอยู่ ทำยังไงออกแบบออกอะไรยังไงให้ เอ่ออากาศที่ปลอดโปร่งเอ่อที่อยู่อาศัย
ครับ
ครับก็เราก็จะดูตามเขาเรียกว่าดินฟ้า
ภูมิศาสตร์ดินฟ้าอากาศภูมิศาสตร์
อ่าภูมิศาสตร์ นะครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆที่ได้มามาศึกษามาหาข้อมูล
ครับ ครับ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่นัทแล้วก็
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
น้องขอบคุณส
ผม
ะ
วัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง